ะพี่น้องมาก็มีนมปะข้องแลักขนมหกขนมลกะจะกินเป็นอยู่ป่ะแม่กินเป็นบ่าลองแกะแม่กินดเามานข้ากินมาาานอนบมกกนอนเป็เรื่อยมาทานข้ากินขนมมาลขาวเรืนยนนลกํานยนะกินแม่กินกินกิน กินให้ร okay. ับ่กินให้รบไดีด okay, ีโอเคนี่แช่อเยอ้ยแชอีลี่แ่้างแชเบ้างแช่แช่กินเด้อขอบใจนะเพ่นแม่ค่อด้นเ่อเนี่ยเ่อนเาเ่เรองอนมกีากมีามีไม่่อมาฟดามาเบยจ้าอะรจะโชกุนใคจโชกจมา ได้แล้วรวยสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีบ่าวกุ้งสบายดีพี่น้องเปิดคิดเป็นชีลาบาสมิแม่นจ้าพักผ่อนพี่น้องข้าก็เข้ามาไล่จุลเตระพักผ่อนบ่าวกุ้งเพิ่นกะหิวข้าวพักผ่อนที่ยงพี่น้องแม่นขาเที่ยงแจกเลย สขนมใหม่เพิ่นกินพี่น้องกินเกาเที่ยงก็คือมื้อนี้อันเพิ่นมาดุดดินให้พี่น้องก็เลยคุมงานมึนม้ๆเล,ลือกกินเกาเที่ยงมาทําทาง้งหิวขา้าวกเลยให,ให้สิมิงไว่ชิ่งขนมใหไว้ก่อนกามื้อนี้กามีข่าวดีอีกแล้วพี่น้องแม่นมื้อนี้ก็มีข่าวดีเด้อพี่น้องบักกุ้งเอาเครื่องของต้องอยู่ของกินขับไปให้แม่ใหญ่ ลืมสื่อไปเลยพี่น้องอันเก่าสิบปีแล้วนะไม่ไงอายุเก้าสิบกว่าปีอะไรพี่น้องเพิ่นอยู่คนเดียวบ่มีลูกบ่มีผัวกัอาศัยร้านส่งข่าวส่งน้ำกับคนในบ้านกับร้านก็เป็นลูกของน้องสาวเพิ่นกัก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแม่เม่ละลายเด้อขอบคุณแม่ละลายจ้าฝากเงินมาสวยเหลือในครั้งนี้กับฝากเงินมาให้ลูกน้ำ กัฝฟังเงินเป็นจำนวน25 0 0 0ันบาทกัให้ลูกให้ปลากุ้ง1ม0 0 0ส่วนอีกห5 0 0 0ากเก็บไว้ส่วยเหลือคนที่ทุกยากคนที่บ่มีสิมิงเนาะกัยังอีกหลยคนพี่น้องที่เหินบ่มีที่เพินขาดเคินกับปลากุุงกับชีทยอยสอยให้มันถั่วถึงกัเงินจำนวนนี้กับให้มันพยายามให้มันสอยได้ร้ายที่สุดพี่น้อง กัอีกแล้วคนส่วนส่วนเครียดนี่กะคือให้นายอะไรไปน้องเพิ่นกับนาสงสารเนาะแต่ตอนเป็นเป็นอัลไซมเมอร์คือมันลงลงเลื่อพี่น้องส่วนเงินน้ำบกุ้งชิบวุ้นหอได้พี่น้องเด้อกะสุดก่อนน่ะบกุ้งหาไปแล้วหายไปแล้วแล้วเพิ่นบ่บ่ฮู้จักเงินแล้วเพิ่นใช้เงินบ่เป็นแม่ละการร่วมกับหลานเพิ่นหลานของเราคัางนอาเงินให้เพิ่นกัมีประโยชน์ดอกเพิ่นสิลืมและสิทิ่มแม่นเหลานของเราหลานมาเคจอห้แล้วเพิ่นสิทิ่มแล้วก็เอ้ยุดนี้ก็กระซื้อเป็น เป็นของอยู่ของกินเป็นคองอยู่ของกินแม่เป็นขนมพี่น้องขอบคุณแม่แม่เด้อขอ,ขอ,ใ,ขอให้แม่หลายๆ้แม่หลายๆจ้าอย่ามันคนยืนกบเจ็บแดดความใคร่จะมีเด้อปัตนาจิงนใดก็ขอให้ได้จิงนั้นด,ด้วยแม่เด้อทานมาสักนิดก็ขอให้คืนไปหลายๆก๋วเก่าขึ้นอ่าก็ดีไม่แห้งไม่จะพูดจะกินจ้าขนมหลายๆเอเซ่เนาะขนมเอเซ่แพ็คละกับนมสองแพ็คปลากระป๋องสองแพ็คละกับเป็นผ้าห่มอันนี้เป็นผ้าห่มนุ่ม แบบผวค้กเผามัน <snap>, ทีม like like ันฉีนุ่มๆแบบมันกับเบาแต่ว่ามันอุ่นนะนะเขาจะมันนันสบายพี่น้องมันตุ่มสบายสำหรับสำหรับผู้เฒ่าอยู่แล้วจะเป็นลายลายลายดอกไม้แบบนีแหละการเป็นเป็นศาสตร์ศาสตร์และการมีมุ้งเจะไปแก้ห้องอันหนึ่งพี่น้องฮอดบ้านไปก่อนเก็บไว้ดีแล้วเดี๋ยวไปก่อนจะไปเบิ่งพี่น้องตอนฮอดบ้านเพื่อนมาเพื่อนดีใจว่เรื่องยังไง ไปเบ่งน้ำกันอยูนานแใจปกติกับมีแต่คนในบ้านหรือว่าลูกหลานเพื่นเอาข้าวน้ำไปให้กะว่าที่ื่อข้าวไห้เพื่อนกะมันบุเป็นพี่องเพื่อนนึงข้าวนึงน้ำยังบ่ได้อะไรเพื่อนเนาะแก่ว่าง่ายๆกไขคือเด็กน่อยนะพี่อนยังบุเป็นเลยนะเกินกว่าบ่ไ้กินเลยเพ่น้อ่าคือมันากินกัว่าบ่ได้กินข้านะคือเด็กน้อยเข้าเลยนเลย ไปพอ,อ,อกันอยู่เฮือนแม่ใหญ่เด้พี่น้องเด้อบ๊อกกุลกับสามเบียนกับชิตัดภาพไปอยู่เฮือนแม่ใหญ่เลยพี่น้องจิงบเบอรเซียเวลา,ลวอออาหลายครับพี่น้องไปพอกันไหมมาหอดละจ้าพี่น้องมาหอดเฮือนแม่เแ่าแล้วเ <c oughs> อาก่อนจะเข้ามากะเอาฟังอันนี้คืองานหลานพี่น้องนี่มันเพื่อนกับบูมี่คือกันงานทางนั้นกไงงานหลานเพื่อนไงกางหลังงานลูกของน้องสาวเพื่อนเกับบูมี่คือกันกับคือเห็นอะไรพี่น้อง เอาเครื่องมาให้หนเลยมา่เ่าคนกายอยู่เพื่อนเด้อพี่น้องเอาสบายดีเราปด้ยยนแล้วนะพวกเราจะเดกาสบายดิอนทีาคอยเริพักอนมเอาเครื่องเริ่มมาให้เพมือนเดิมน่ไไเดี๋ยวเขาเขาไปในเนาะเขาจัดไวในเนาะตาวไม่เท่าขึ้นเลยขึ้นนะแม่อยาไปพูดยาวไหมเอ้ยไม่เท่า เดินไปหาก็ไม่ไปเขาทอนเพิ่อานอนเท่วเออายเขาบอนจะรอเขาบอนอนนำไปเดี๋วมาเด้อมาเลยนะห้างข้างหน้าหอที่น้องแม่เทาเป็นไก่ยูงอนเอออะไรเนี่ขนมใบใบสองแท็กยูสตาปากกระป๋องสองแท็กเออ ิไดลมิน้าได้นได้อันนี้คือหลานเพิ่นได้เผ่นองก่หาจไ้กินยนใจเนาะชาเป็นน้องใช่นี่แหละใส่แล้วเดยหลใช่ามีนมนมสื่อไม่จะกินไม่เท่าหาจโอ้ยลจะอันนี้สาดใช่ไมมเท่าเพิ่มเตียนใหม่พื่อนงสาดพื่นเก่าไรเออ่งห่งอมาเนือันนี้ เป็นพวนุ่มพี่น้องมันมันพวตอเดียวขม้เจ้าพนุ่มแต่ว่าชัดขามาให้สำหรับคนเฒ่าให้ให้ให้ใ้เจ่าใหาให้เจ้าให้เจ้าให้เจ้าใหเจ้าให่เ้าให้เจ้าใหเจ้าให้เจ้าใ้เจ้าให้เจ้าให้เจ้าให้เจ้าใเด้อ้เ้เ้้้เ้เ้เเเเเก่าเ้เก่าหลายแล้ว นี่แหละนี่แหละพี่น้องมาก็มีนมปลากระป๋องแล้วก็ขนมันจะกินเป็นอยู่บ้างมกินเป็นบอาลองแกะให้แม่กินเด้อไม่กิน่กนอนาไปนอนบเป็นเรื่อยไม่กินเลยไม่กินขนมมาเข้าเรื่องนะเย็นกินเล้กัมเนี่นะกินกินกินเออกินแม่กิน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 กนกิ กินให้รับบ้างกินให้รับบ้ดีดีโอเคนี่แ่บบ้างไมเอยแ่บอิลีแซ่บบ้างแบบ้างแ่บเแฉบเอ้ยกินเด้อ่ไแบเอเนาะไเงินแม่โอ้ไวใส่ถุงบ้าใส่ถุงบ้าเนาะ้าเนาะสงไวเก่าเพี่น้อาใส่งใหญ่เพ่นหาแม่เท้าว่าแ่บพี่น้องใส่งตัวนี้น เราเบิ่งเราเพิ่งเนอะอะไรนองเปิ่ลเสียหายเนาะเอาอันนี้กินเลยอกเลจ้งลูกานก็ได้แต่ลูกหลานกับลายแจงลูกลานก็ได้เราปร่จักหั่นหลุ่มห่นลานปรจักรหั่นู้อะบ้างเนาบ่หจักานเป็นผนอนบ่จักว่าพนนั้นเป็นหลุ่ม่จักรวางผนเนานปจักให้นนเ้ากกบลยก็เทเลย็อลจะปลูกรืนลาาันีือก อันี้เาเอาไว้หได้าย่อนมนี่ผมเน่ผมเน่ครับของพูนี่เปล่าเออของพูนี่มใหเออมีพมาป่าเลยเาขอให้เจ้ากันแล้วไม่อนี่เจ้าให้เจ้าโอ้ยบใจขอบใจนะเพ่นม้นดใหเนแ คนอร์เครื่องไร้อมก็มีชาก็มีขนมกมี่เบ้บวยมาฟาดมานบวยมาเบียดเจ้าหล่าเอ้ยจะโชกให้เจ้าโชกเจ้ามันได้แล้ววรยให้เป็นเจ้าเป็นนายต่อไปว่าฉันไหมอ๋อให้เป็นเจ้าเป็นนายไปต่อไปนี่ไม่จะพูดนับเธอเลยตา หายลัไปรวยไปเรื่อยพอให้เพื่นพาพอใหเพื่อนเพื่นแพงเจ้าเด้อเดนพ้นให้ให้ขอรอรใจเพื่อนน้องคุณยายใจดีการได้แล้วคือการใหญ่ฟอนอนใลในผคุณยายใจดีเพื่อนอยู่ตางระเทศอยู่ดีมแหงเด้อที่เจ้าก็ไดมมาให้ไม่เท่านี้ก็ ทำยอดยู่ดีมีงตอนนี้จไปกันลไปด้วยเป็นจอเป็นายเ่ยเาจะได้มี้เลยยตัวการไม่ตงเป็นกาวูเมียเพราะที่จะเป็นผูวเมียเหรอโดยแม่เออแม่แรเป็นผูเดียวเมียเดียวเล่ายไปห่างไกลเลยเดินปปามันเยอเนาะช็ลน่ยาหดนท่เราอันนั้นเราก ความกบมียไปก็ว่าเลอากปรบรดกันเนเปลี่ยนซ้ำไหมอันนเลยจะดีแม่งกนเลยจะดแม่งกยปากเกียเด้ไม่แรงเจ้าเปลี่ยนเล้เราม่เด้อเลุ่น้ามันซใหม่ใหม่ล้วก็เพ่มันนี้มันจีมันนุ่มมันคเท่าพมมันเปขนใต้อะไรเลม่งยังไปีเกยจเดี๋ยวจเก เราเปลี่ยนเครื่องให้ตากระบอกใช่ไหมได้ไหบอกตาไม่เห็นหูอ่ะไม่ได้ให้็ุ่งเห็เรื่องไปทางใดก็งมไปลานนี่นี่คนนี่แล้วบิ่งเลยไปใจก็อย่าไปให้ไปหน้าจะไปเห็นผีชัางว่ะจะออกไปเล่น ชาวแม่ชาวแม่บ่ม uh, uh ีใครจงเจ้าได้บ่มีใครบอกเจ้าได้ข anyway ึ yes ้นข well? ึ้นมาแล้วบังคับขึ้นจะไปว่าะลงบเมื่อบ่จะกนได้เดี๋ยวหลานก็คนเดี๋ยวเอาละหลานคือชี้เลยเบิ่งกันได้กันไปกันมาได้โน้ตอยนี่ไปเปเด้อเฮ้ยเอาไปเป็ด้อตกรบก่อนนะเด้อขอให้จุดดแห้งให้มันเข่าขอให้จุดดแห้งเด้อ

คือว่าแล้วพี่น้องคนเท่าก็คือเด็กน้อยนะเปสมองคนลงเรื่มก็ได้ลานพนมาเบิ่งให้แล้วก็มาทงนี้พี่น้องเด็กๆมาเพียบเดบริถิ์ื่องมานำพี่น้องมีแต่มาสุนานนนคมาซื้อขนมมาใหญ่เนาะคือมาซื้เนื้ักุ้งกับวมีเด็กน้อยหลายนนีเก็เลยบริจิมยังมาโดยหาชื่อกุ้งชื่อกุ้งโดย กัไปองที่ยวนผึ่งกันทางในบ้านเป็นมาว่าผู้ใ่เนาะบอกตัวรก้มาชื่อโกงบ้านมไม่ได้เขา้เป็นเป็นพนักงานเป็นประชาชนผู้ใีบนทปธมดาแีใหญ่ใจดีเพ่นเห็นแล้วเพ่นจัดช่วยเหลือทำบุญเขานเลยเามาชอมามอบให้ตามตามประสงค์ของเพิ่นนั่นแหละเดเพ่นจะอกใจที่นโดยโดย ใก่ข้าวไก่ฮะเป็นกาเห็นอะไรพี่น้องแบบอัมเซมเมอร์บริสตันเด็กคือเห็นอะไรพี่น้องคนเแ่ากับไก่คือเด็กน้อยนะครับนั่งแบบเป็นกาลงเลื่มๆพี่น้องกาใส่กให้เอิอลุงน้าของเอิอลุงท่าให้ลุงเป็นมาเบิ่งน้ำจัดแจงน้ำนะตอนนั้น คือเพื่อนเราและเพื่อนน้องคณะเป็นเงินให้เพื่อนเอาใส่บวเป็นดอกมีแต่เพื่อนสีทิมนะชีแจกสีทิมอะไรก็เสียดายเอาเป็นเครื่องของก็ได้เพื่อนเราเป็นเครื่องของใส่เป็นของกินกินชิได้มากก็สมิ่งเนาะเดี๋ยวสุดหน้ามากก็สีชื่อเอาขนมมาให้น้องๆเพราพวกกุ้งกระพู้เจ้าก็มีเั็กน้อยหลายเป็นี่ก็เริ่มวัดดิจิทัลมายังมาส่วนนี้มีแต่เอาเครื่องมาให้ไม่เท่ากันนะก็ต้องขอโงก็ใครจะไลายๆพี่น้องเราจะสุดหน้าก่อนเนาะเนี่ยอันนี้ก็คือเงินเลยเพี่น้องก็พวกกุ้งเงิน ประมาณสองแมตรคูนสามแมตเองน้องพ่อพิ่นอยู่ได้พอแต่ได้นอนเนาะลูกหลานเพิ่นกับบุมีพี่น้องคือเห็นอะไรกับงานกำลังนอนนะสิอยู่เนาะแต่ว่าเขอบบุ๊บบบุ๊สิบบ้านเมืองแบบมีคนอยู่ของจริงพ่นกับแบกมาให้ผู้เล็กผู้น้อยเนาะแต่ว่าเราก็เป็นตะแพงได้เนาะเป็นตะแพงได้เราเอาไปส่องไปเลยกับพี่น้องกับคลิปนี้กับชิได้ขอลาไปก่อนกับต้องขอขอบคุณแม่มีหลายๆเด้อกับจี สวยแล้วครับนี้ลูกก็เป็นสะพานบให้ก็ดีใจแม่ขอบคุณกกแม่แม่ขอบคุณเอฟซีทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เบิ่งโฆษณาจนจบเนาะขอบคุณหลายๆเด้อถ้าว่าอยากช่วยเหลือบปลกุงนะ้งเนาะเป็นขาน้ำมันรถเป็นขานั่นขานี่ก็ถือว่าบอคามโฆษณาก็ถือว่าได้สวย,ลยแล้วพี่น้องเงินส่วนหนึ่งเงินเดือนในปลากรุงก็ม่ใก็เอาไปสวยเรียบคนนะพี่น้องก็เก็บไปสังสรรค์น,น,นนะเนาะแม่แม่ ใส่ให้เป็นปพยนี่ส no ุด mm พี่น้องค่ะเอาคลิปใหม่เทใหม่พอกันใหม่พี่น้องสบายดีสบายดีจ้าขอฝากช่องน้องสาวไม่ได้พี่น้องน้องคอนสวรรค์เคสามหล้วก็ช่องลูกชายน้องอานนท์รัชชนนท์พี่น้อง